โอ้แก้ว
ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปร้านเบาะนะคะ หาน้องชายของช่างทองนะ แต่ว่าเรามาเจอรถน้องชายอยู่ข้างหน้าค่ะ ก็เลยขอถ่ายคลิปหน่อยแล้วกันเนาะไปลง TikTok นี่นะคะ NV นะคะ NV น้อยหอยสัง บังเอิญขี่ตามตูดกันเฉยเลยนะ เพราะว่าเรามาจากหนองเรือนะคะ เพื่อจะมา มอขอนะ มาหาน้องชายเปิดร้านเบาะอยู่ในตัวเมืองขอนแก่นนะคะ ก็พอออกจากมอขอก็เจอกันเลยเนาะเมียช่างหยิบกล้องมาถ่ายไม่ทันก็เลย ได้ถ่ายตั้งแต่ ตอนเลี้ยวกลับรถนะคะ เดี๋ยวจะไปเจอกันที่หลังบ้านเลยก็ดูมันแบบยาวๆไปเลยนะ นี่นะคะ เป็นความบังเอิญที่ บังเอิญเนาะ ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน พี่ทอง ช่างทองเห็นรถ NV ครั้งแรกก็คิดว่าโอ้ NV คันนี้เหมือนรถน้องชายเลย มองไปมองมามองป้ายทะเบียน อ้าวมันรถน้องชายนี่นะ ไปไหนมาไม่รู้นะคะ เพราะว่าเราได้โทรคุยกันแล้วว่าเดี๋ยวจะมาหาเนาะเดี๋ยวจะไปทำบุญนะคะ เดี๋ยวจะ พาน้องชายไปวัดทำบุญนะคะ เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูนะ ค่ะ วันนี้ก็หยุดร้านครึ่งวันนะคะ ไปเข้าวัดทำบุญจ้า ช่วงบ่ายก็ลุยงานต่อเหมือนเดิม นี่ค่ะ NV
เลี้ยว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  อืมโอ้ใช่น่าจะเป็นอาวนั่นแหละ
ก็คือรถอะใช่นะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าคนขับเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนที่ลงจากรถจะเป็นใครนะคะ แต่คิดว่าเป็นน้องชายเนาะเพราะว่าน่าจะไม่ค่อยให้เพื่อนยืมรถสักเท่าไหร่แต่เราคุยกันแล้ว ไม่ได้ถามว่าอยู่ที่ไหนเนาะ เดี๋ยวเราไปเจอกันซอยนู้นเลยค่ะ
น้องชาย
ค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปเห็นหน้ารถเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอ้อมหมู่บ้านนะคะ นี่คือด้านหลังของร้านเบาะนะคะ ก็จะเป็นหมู่บ้านนะ เดี๋ยวจะถ่ายหน้าร้านให้ดูนะคะนี่ค่ะ NV น้อย
อืม
เห็นไหมคะ รถที่เราตามตูดมาเมื่อกี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าคนที่ลงจากรถ จะใช่คนที่เราคิดไหมนะคะ
อืม
ไม่ลง
อืม เห็นยังกุกกุกกักกัก ไม่ใช่ลงไปแล้วนะลงไปเข้าบ้านไปแล้วนะ
ยังนี่ก็มาจอดพร้อมกัน
จอดก่อนเราแล้ว
นั่นไง อ๋อไม่ใช่จริงๆด้วย
อ๋อไม่ใช่
นะคะ เป็นข้างบ้านนะคะ เป็นข้างบ้านนะ
อ่าพอแค่นั้น
โอเคค่ะ